วันนี้คุณครูจะให้วาดพัดลมนะคะ วาดพัดลมด้วยค่ะ
วาดบ้านค่ะ
ให้วาดพัดลมนะคะพัดลมค่ะ
เหมือนอันนี้เลยค่ะ
ค่ะมองตัวอย่างเลยค่ะ
วาดบ้านอยู่ค่ะ
เอาพัดลมค่ะ คุณครูสั่งให้วาดพัดลมค่ะ
เอา หมูก็ได้
เอาหมู
เนี่ยอันนี้ก็พี่หมี
วาดพี่หมีอีกแล้วเหรอคะ ทำตามคำสั่งคุณครูหน่อยได้ไหมคะ คุณครูอยากให้วาดพัดลมค่ะ
คิ้ว
โอ้มีคิ้วด้วย
ก็
พี่หมีมีคิ้วด้วย
ปาก
อ๋อปาก
จมูก
โอ้จมูก
ขา
อาขา
ก็มือ
โอ้มือ
เสร็จแล้ว
โอ้ย
ตกใจหมดเลย
พี่ตกใจ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงปู่ ขัด ไอ้นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ค่ะ ปู่อาบน้ำอยู่
สวัสดีคุณครู